การยิงจากด้านข้าง การยิงจากด้านข้างนะครับ พวกเราได้ฝึกการยิงหลายรูปแบบไปแล้วเป้าหมายในการฝึกวันนี้ก็คือ เวลาเราอยู่ด้านข้างเนี่ยผู้รักษาประตู เขาจะปิดเสาไหนครับ เสาแรกฉะนั้นนะฮะทิศทางนะครับดูทิศทางนะลูกบอล นะ เราต้องยิงไปที่เสาสองสมมติว่าครูซิโก้กับครูต้นเป็นศูนย์หน้านะครับ อ่าครูต้นเป็นคนซ้ำปัดอ่าเห็นไหมเพื่อนซ้ำแล้ว นี่คือเป้าหมายในการยิงจากด้านข้างว่าหนึ่ง เรายิงเสาสองก็คือ เข้าไปเลยหนึ่งมาสองส่งมาส่งลูกบอลมา ฮึบ ปัดฮึบเห็นไหม นี่คือเป้าหมายว่าทำไมเราถึงเลือกยิงเสาสองเพราะว่าหนึ่งถ้าเข้าก็เข้า เลยสองถ้าประตูเซฟเพื่อนเรายิงได้ไหม เข้าใจยัง โอเคพร้อมไป
Tá todo mundo falando que me viu por lá, mas é tudo conversa, é tudo blá blá blá. Eu sou um cara sério.
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เร็วมาลุกมาเฮึบ เฮึบเฮึบเร็วใคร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 เฮึบ อ่า เร็วมาเร็วเฮึบมาอีกคนหนึ่งเร็วเฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบเร็วเร็วคุณน้อยเฮึบ อ้าวต่อไปเลยต่อไปเลยเร็วเอาลองลองลองเฮึบ จีหาจีหา เร็วต่อไปเลยต่อไปเลยเฮึบ เร็วเร็วต่อไปเลย เฮึบเร็ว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  เฮึบวิ่งมาเร็ว เฮ้ดัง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 เฮึบเร็วเฮึบ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเร็วจี้หา จี้หาทำไง เฮึบตามด้วยตามด้วย เร็ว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 เฮึบเฮึบ เฮึบ
Esse baratino ainda vai.
เร็วเร็วเร็ว จี้หายิง ดีมากดีมากเฮึบ
Desde que inventaram o celular, eu
เสาหนึ่งปิดเสาหนึ่งเร็วส่งเฮึบ ประตูออกมาประตูออกมา ดัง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 เฮดังเร็วฮึบ
não vi você me ligar. Eu estava estudando e o meu celular estava pra vibrar.
เฮึบซ้ำซ้ำคุณน้อย เร็วฮึบ เฮดังดังเร็วแถวแถวอยู่ไหนแถวอยู่
Pra mulher apaixonada, pouca explicação já basta. Tô cansado, meu irmão, é baratinho.
ในการฝึกยิงจากด้านข้างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมรุกจากกองกลางกองหลังหรือแม้กระทั่งศูนย์หน้าเองนะครับเป้าหมายในการฝึกก็คือเราดูที่ทิศทางว่าลูกบอลจะไปทางไหนเพราะว่า พอขึ้นบอลด้านข้างเนี่ยผู้รักษาประตูจะปิดเสาหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรายิงไปเสาสองหนึ่งลูกอาจจะเข้าเลยสองถ้าผู้รักษาประตูเซฟเพื่อนเราก็สามารถที่จะมาซ้ำได้ฉะนั้นในการฝึกเราจะต้องรู้ว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ
Deixa enganar, Baratino. Caô, caô, conversa mole, o cara chega.